สวัสดีครับ YouTube บอมวอมขออนุญาตนำเสนอการถ่ายทอดสดครับการแข่งขันฟุตบอล กรมพละศึกษา รุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปีครับ เป็นการที่รีแมตช์เกมเมื่อวานเลยนะครับ น่าสนใจครับว่าจะเป็นทางด้านวัดทองสำริดครับที่จะย้ำแค้นได้หรือว่าจะเป็นรุ่นน้องของทางฝากฝั่งโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีครับที่จะล้างแค้นให้กับรุ่นพี่ได้ครับนะครับ อันดับหนึ่งจะเป็นใครครับผู้ตัดสินให้สัญญาณเริ่มเกมครับ วางยาวครับข้างหน้า แล้วข้างในเก็บได้ครับอัสสัมชัญธนบุรีลองยัดเลยแล้วโหแล้ว วางเข้ามาแล้วข้างหน้าตกในกรอบแล้ว พยายามจะหาเหลี่ยมยิงไม่ได้ครับแล้วเคลียร์ทิ้งมาก่อนครับโอ้โหวัดทองสำริด สิบนาทีแรกของเกม โอ้แล้วบอลไม่ออกด้วยครับลุยขึ้นมา ทีทัศน์ทีทัศน์จับหนึ่งจังหวะแล้วโอ้โหไม่ได้จบไหลต่อให้เพื่อนครับ ลองปั่นลูกนี้ข้ามคานครับ แล้วไปได้ครับชัดชัยวิทย์ ปล่อยให้เพื่อนแล้วโยกมา ไหลมาช่องนี้จะแตะเพื่อนจะไปยิงข้างในแต่ว่า ได้ฟาวล์ครับ จุดขออภัยครับเป็นฟรีคิกของอัสสัมชัญธนบุรี สิทธาวิ่งมาซัดเลยโอ้โห ยังไม่ผ่านคนนี้เลยครับแล้วจะเปิด มีพื้นที่โอ้โหแล้วข้างในมันแน่นไปหมดแล้วครับลองซัดดูเองลูกนี้ก็ต้องเซฟเหมือนกัน ได้ตั้งป้อมเปิดไปอีกครั้งหนึ่งได้สะบัดลูกนี้โอ้โหยังครับ ยังไม่เข้ากรอบครับอัสสัมชัญธนบุรี ทีทัศน์วางเข้าไปข้างในได้ลองตวัดดูโอ้โหต้องพุ่งไปเซฟเลยครับ ผู้ตัดสินเป่าจบครึ่งแรกเลยนะครับดูครับเหลือบมองแล้วจ่ายลูกนี้ครับ กึ่งยิงกึ่งผ่านเข้าไปครับแล้ว หูต้องปัดปลายมือทิ้งเลยครับธนันชนก เปิดยาวเข้าไปสิทธาแล้วเกี่ยวตรงนี้ไม่ดีแล้วจอจอไม่ได้ครับโดนจิ้ม ดูครับว่าจะเป็นซ้ายหรือขวาครับแล้วขยับมาลองซัดเลยโอ้โหก็ยังไม่ทีทัศน์จะดวลแล้วไปเองครับทีทัศน์ ฝากต่อมา กฤษณะ เปิดเข้าไปก็ออกไปเองครับจังหวะเปิด พยายามจะเปิดให้บอลมันโค้งเข้าไปข้างในอะไรครับไปตามฝั่งที่อัสสัมชัญธนบุรีจะบุกครับทำให้มันเจาะยากสักหน่อยครับ พยายามจะฟ้องว่าหล้ำหน้าแล้วโหนี่ก็ออกมาตัดเลยครับ ตัดได้ครับอัสสัมชัญธนบุรี ให้ช่องนี้พยายามจะขืนไปเล่นแล้วยังได้ครับในกรอบมีเหลี่ยมไปลองยัดดูโหไม่ได้ โอ้โห super save ครับธนัชชนกไม่ยอมครับ นี่ครับโอกาส จะได้จบในกรอบอยู่แล้วครับ ทางด้านกฤษดาบัวขจรครับนี่ครับโหซัดด้วยขวาตรงกรอบแต่ว่าติดเซฟครับ ประเภททั่วไป ยิงไกลก็ เริ่มแล้วครับ เริ่มจะ โชว์มากขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ โอ้ถ้าทำได้นี่ก็น่าจะเป็นประตูชัยเลยนะครับสำหรับอัสสัมชัญธนบุรี เล่นลูกสูตรครับเลียดเลียดเข้ามาและจิ้มต่อไม่เข้าใจกันกับเพื่อนอะไรครับลูกสูตร เป่าจบเกมเลยครับต้อง ดวลจุดโทษตัดสินต่อครับ คนแรกครับอัสสัมชัญธนบุรีครับ หมายเลขสิบครับสิทธา สิทธา ไหลฉิมครับ วิ่งมาซัดไปทางขวามือตัวเองแล้วก็ไม่พลาดครับสิทธา ต้องเข้าเพื่อที่จะตีเสมอก่อนนะครับกสิเดช ขยับวิ่งมาซัดไปทางขวาเหมือนกันนะครับกสิเดช ไม่พลาดครับหนึ่งต่อหนึ่ง มานะด้วยซ้ายเข้าเหมือนกันครับมานะตะข่ายมันขาดครับ จับพลาดขยับวิ่งมาซัดไปทางซ้ายแต่ว่า เป็นหมายเลขแปดครับ กิตสกรโอ้โหปัดได้ปลายมือแต่ว่า น้ำหนักยังดีพอครับที่จะเป็นประตู การกวีติดเซฟครับยิงตรงกลางครับโอ้โหไม่เข้าครับการกวี โหเหมือนจะเปลี่ยนใจอะไรครับโอ้โหแล้วน้ำหนักเนี่ย วิ่งมาซัดไม่เข้าเหมือนกันครับ โอ้โห โหไปถูกทางครับโอ้โหเป็น ยิงพยายามจะโอ้โหยิงก็มุมแล้วนะครับแต่ว่า โอ้โหพุ่งสุดเลยครับลูกนี้ทีทัศน์ขยับมาซัดโอ้โหแรงพอไม่เข้าครับ ไม่ได้ครับทีทัศน์ พยายามจะยิงเอาแรงนะครับทางด้านทีทัศน์ครับซอยเท้ามาแล้ว ตรงนี้ไม่ได้ครับไปถูกทางครับ วิ่งมาซัดเซฟได้เหมือนกันครับ โอ้โหสามเซฟไปแล้วครับในเกมนี้ครับไม่ได้ครับ ไปถูกทางครับชนะชนก วิ่งมาซัดลูกนี้โอ้โหยิงแรงครับ สามต่อสามครับ แล้วครับวิ่งมาซัด ไปขวาครับ ไม่พลาดครับ วิ่งมาแล้วเซฟได้ครับแล้วก็จบเกมครับ เป็นทางด้านอัสสัมชัญธนบุรีครับที่ คว้าแชมป์รุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปีไปครองได้ครับ โอ้โหก็ต้องชมผู้รักษาประตูคนนี้เลยครับชยากรครับ